ท่านจึงว่า ธรรมชาติที่เกิดตายก็จะเป็นธรรมชาติที่เกิดตายไป ผู้รู้อยู่เห็นการเกิดดับของสิ่งทั้ง เห็นการเกิดดับของสิ่งทั้งหลายแต่ตัวมันเองเนี่ยไม่เกิดไม่ดับ นะ ถ้าเราจับหลักการตรงนี้ได้แล้ว ก็เรียกว่าเราสามารถแยก นะแยกผู้ไม่เกิดไม่ตายกับผู้เกิดตายออกจากกันได้นะผู้เกิดตายเป็นไรรูปกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ จิตสติของเราจะละเอียดขึ้นไปเรื่อยจะรวดเร็วขึ้นไปเรื่อยเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อย นะทุกครั้งที่เรามีการฝึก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 ไปสติจะรวดเร็วรวดเร็วเท่าทันการเกิดของจิต จนทั้งจิตเกิดทุกครั้งเนี่ยไปรับรู้อารมณ์ทุกครั้งเนี่ยนะเราสามารถทิ้งได้อย่างรวดเร็ว เมื่อทิ้งได้อย่างรวดเร็วผู้เจ้าถามว่าแล้วการเกิดมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร จิตจะไปเกิดปุ๊บเนี่ยไปเกาะไปสร้างรูปนามปุ๊บยังทิ้งได้ตลอดเลยทิ้งทิ้งอยู่กับปัจจุบันทิ้งทิ้งไป พระเจ้าบอกว่าณที่นั้นเนี่ยรูปนามมันก็จะไม่มีไม่เกิดขึ้นที่ใดไม่มีรูปนามพระเจ้าบอกเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ ไม่มีอะไรจะเกิด นะอืม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือละความเพลิน อยู่กับปัจจุบันละความเพลินอยู่กับปัจจุบัน นะจะทำงานก็ตามจะนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ตามทำอยู่อย่างนี้ นะเป็นมรรควิธีที่ง่าย และถ้าโยมทำงานในทางโลกการที่โยมละความเพลินเนี่ยจะเป็นเหตุให้งานทางโลกดีด้วย อยู่หน้าเครื่องจักรในโยมลองเพลินสิเรียบร้อยมือขาดแขนขาดนิ้วขาด ขับรถเพลินนิดเดียวก็ชน นะ ทุกคนต้องพยายามสร้างสติอยู่ตลอดเวลานะฝึกสติอยู่กับปัจจุบันงานทางโลกก็ดีงานทางธรรมก็ได้ นะ จิตอธิษฐานการงานพระเจ้าบอก มีสติรู้กับการงานที่ทำในปัจจุบันนี่เป็นฐานที่ตั้งของสติอย่างหนึ่งบอกกับพระอานนท์ไว้ นะเป็นอนุสติฐานที่หก ที่บอกกับพระอานนท์ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะภาวนาขึ้นมาในระหว่างที่ทำงานก็ให้พยายามรู้อยู่กับปัจจุบันของเรา โยมกวาดบ้านอยู่นี่ จิตคิดไปเรื่องอื่นเนี่ยรีบทิ้งนะอย่าไปเพลินกลับมาอยู่กับการกวาดบ้านทำแค่นี้นี่ได้ภาวนาแล้ว นะ เห็นภายในใจของเราว่าจิตมันเคลื่อนไปไหนอยู่กับตรงนี้หรือเปล่า เราก้าวเดินอยู่อยู่แค่นี้ป่ะเนี่ยกำลังเดินไปที่รถในใจไปถึงรถแล้ว นะยังไม่รู้มันจะสะดุดอะไรข้างหน้านี้บ้างเนี่ย นะ ให้รู้อยู่แค่นี้ตัวธรรมะของพระเจ้าทั้งหมดเนี่ยนะ อ่า เป็น เป็นธรรมฝ่าย สมมุติไม่ใช่วิมุตติ อ่า มรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่อะไรเนี่ยนะเป็นเรียกว่าเป็นสังขตธรรม นะธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมันมีสองสองธรรมชาติใหญ่ๆคืออสังขตธรรมกับสังขตธรรมวิมุตติกับสมมุติอ่า อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเป็นธรรมฝ่ายสมมุติทั้งหมด เรามาศึกษาธรรมะเนี่ยเรามาศึกษาของปลอมนะ ให้ท่องแท้ในของปลอมเพื่อปล่อยวางของปลอมเพื่อให้เข้าถึงวิมุตติวิมุตติเนี่ยไม่มีอะไรต้องไปอธิบายมันไม่มีอะไรต้องไปศึกษา อืม อ่า ใช่อย่างนั้นก็ได้นะอ่ามันจริงอยู่แต่มันจริงชั่วคราวเหมือนกับว่าถ้าอาตมาถามโยมว่าโยมแก้วใบนี้มีไหม อ่าโยมตอบว่ามีแต่คำตอบนี้จะผิดในอนาคต อีกพันปีแสนปีแก้วใบนี้ไม่มี อ่าเพราะมันจะแตกสลายแต่ถ้าโยมตอบว่าไม่มี คำตอบนี้จะผิดณปัจจุบันเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ถูกต้องไหมอ่าเพราะฉะนั้นสุดโต่งของความเห็นผู้เจ้าบอกมันจะเหวี่ยงไปสองข้างคือมีกับไม่มี นะซึ่งผู้เจ้าบอกว่าความเห็นของท่านเนี่ย มันเป็นมัชฌิมาปฏิปทานะอยู่ตรงกลางเป็นทางสายกลางนั่นก็คือแก้วใบนี้คำตอบที่ถูกต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อืม ก็ลักษณะนั้นแต่จะพูดพูดเกี่ยวเรื่องว่าความเห็นของคนในโลกแล้วก็ความจริงของธรรมชาติคนมักจะเห็นไปในเรื่องว่ามีกับไม่มี แต่ไม่ค่อยเห็นว่ามีขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเห็นนะอ่า รูปก็ตามนามก็ตามเป็นอย่างนี้หมด
ครับต่อไปขออนุญาตถามพระอาจารย์นะครับมีญาติโยมฝากมาถามว่าการที่เขานั่งสมาธิแล้วจิตสงบพอสงบปุ๊บนิ่งแต่นี่ก็บอกว่าเขาไม่ทราบเหมือนกันว่าต่อไปจะปฏิบัติอะไรต่อไปหรือว่ากำหนดอะไรต่อไปเป็นลำดับสืบต่อไปจากที่จิตสงบแล้วครับ
คนส่วนใหญ่มีปัญหาตรงนี้ก็คือจิตสงบแล้วทำยังไงต่อไป หลักของผู้เจ้าก็คือ หนึ่งเข้าไปเพ่งดูจิตที่สงบนั้น นะเพราะตัวจิตที่สงบก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน โยมสงบได้ก็ วุ่นวายได้สงบก็จางคลายไปและดับไปในที่สุดตัวสงบก็เป็นตัวธรรมอารมณ์อันหนึ่งผู้เจ้าเรียกว่ามันเป็นสัญญาอันหนึ่งสัญญาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสัญญาอย่างหนึ่งดับไปในสมาธิทุกขั้นตอนเลย สมาธิตั้งแต่รูปฌาน สี่อรูปฌานสี่จนทั้งถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแต่ละอย่างเนี่ยนะ เกิดดับหมดนะไม่เที่ยงหมดนะจิตผู้รู้เข้าไปรู้รับรู้แล้วอาศัยเป็นวิหารธรรมการอยู่ได้ <coughs> เป็นสุขที่นักปฏิบัติพึงแสวงหาได้เป็นสุขที่ไม่ควรกลัวแต่ให้อยู่กับมันด้วยปัญญาเห็นว่ามันก็ไม่เที่ยงมันไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมแท้ นะการที่เรามีสมาธิเพื่อให้เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของธรรมชาติทั้งหลายตามความเป็นจริงประโยชน์คือตรงนั้นเมื่อจิตมีสมาธิแล้วจิตจะเคลื่อนไหวช้าเมื่อเคลื่อนไหวช้าในเวลาจิตเกิดดับโยมจะเห็นชัด นะถ้าจิตมันเคลื่อนไหวเร็วมากโยมจะเห็นการเกิดดับไม่ชัดเห็นความเสื่อมไม่ชัดเห็นโทษมันไม่ชัดนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็เพื่อให้จิตเนี่ยมันชะลอตัวช้าลงช้าลงขนาดไหน นะขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนระดับต่ำที่สุดผู้เจ้าบอกฌานที่หนึ่ง เวลาผู้เจ้าพูดเรื่องสมาธิผู้เจ้าจะพูดเรื่องฌาน นั้นฌานที่หนึ่งมีคุณสมบัติอย่างไรท่านบอกว่าจิตไม่มีอกุศล อกุศลคืออะไรการพยาบาทเบียดเบียนสามความคิดนี้ไม่มีณขณะนั้นเนี่ยเป็นจิตที่พร้อมต่อการเข้าวิมุตติได้ น้อมไปให้เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าในองค์ฌานนั้นจะสามารถเข้าวิมุตติได้ เพราะฉะนั้นวิธีทำสองอย่างหนึ่งเข้าไปเพ่งดูอารมณ์สมาธิที่ตั้งมั่นตรงนั้นให้เห็นความจางคลายความดับไปของมันอย่างที่สองพระเจ้าบอกให้ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ในองค์ฌานถ้าอยู่ในรูปฌานขันธ์ทั้งห้ายังทำงานครบให้ดูการเกิดดับของขันธ์ห้าถ้าอยู่ในอรูปฌาน รูปไม่มี จะมีการทำงานของขันธ์สี่ขันธ์ให้ตามดูการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่อีกทีหนึ่งนี่วิธีทำต่อแค่นี้
ครับ แล้วต่อไปนะครับขอกราบอาจารย์เรียนถามนะครับคำถามต่อไป บอกว่าเขามีความสงสัยว่าจำเป็นไหมที่คนเหล่านั้นต้องศึกษาก่อนแล้วค่อยปฏิบัติเพราะว่ามีมีพระเกจิหลายท่านหรือว่าพระดังๆหลายท่านนั้นท่านปฏิบัติโดยที่ไม่ต้อง ผ่านปริยัตินะครับพระอาจารย์ครับขอขอการพัฒนาความกระจ่างตรงนี้ด้วยครับผม
อาตมาเนี่ยอยู่สายปฏิบัติเนี่ยถูกสอนมาตลอดอย่าไปสนใจปริยัติ นะ <coughs> แล้วเราก็ว่าคนมาตลอดเอ้ยอย่าไปสนใจพระไตรปิฎกอะไรต่ออะไรอย่าไปสนใจอย่าไปศึกษา แต่จริงๆพอมาศึกษาของผู้เจ้าไม่ใช่อย่างนั้นผู้เจ้าแบ่งแยกแยะ นะ คือระดับสาวกไม่มีใครที่ว่ารู้ธรรมะเองได้ตรัสรู้เองได้ไม่มี ผู้เจ้าบอกว่าอย่างน้อยต้องเคยได้ยินได้ฟังธรรมะแม้เพียงหนึ่งบท อยู่ๆโยมจะทำไปเนี่ยทำยังไงจะทำในใจไงมันทำไม่ได้อะ มันไม่รู้เราไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะเราคิดมรรควิธีเองขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยใครบอกว่าจะปฏิบัติเลยคุณต้องได้ยินได้ฟังธรรมแม้เพียงหนึ่งบทจากพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้า นะ <coughs> อันนี้เป็นเป็นหลักตายตัวเลย นะทีนี้เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย แบ่งสัดส่วนอย่างไรนะพระเจ้าบอกว่าฟังธรรมแม้เพียงบทเดียวปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ชื่อว่าพหูสูตโยมไม่ต้องไปรู้มากก็ได้นะแต่ปฏิบัติให้มากนะท่านเน้นเน้นน้ำหนักไปที่การประพฤติปฏิบัติสอนภิกษุสอนอย่างไรเนาะภิกษุหลังฉันแล้วเนี่ยให้เดินจงกรมนั่งสมาธิไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรี นะตั้งแต่หลังฉันไปเนี่ยถ้าเอาชีวิตของเราณปัจจุบันเนี่ยเก้าโมงเช้าประมาณเก้าโมงเช้าเราฉันมื้อเดียวมื้อเช้าปุ๊บประมาณเก้าโมงทำข้อวัดปฏิบัติอะไรเสร็จ เราก็เดินจงกรมไปตลอดนะถ้าทำตามสูตรพุทธเจ้านะชาคริยานุโยคเนี่ยปรารภความเพียรไปจนกระทั่งสิ้นสิ้นยามแรกแห่งราตรีประมาณสี่ทุ่ม คือแบ่งแบ่งราตรีเนี่ยเป็นสามยามก็จะตกเฉลี่ยประมาณยามละสี่ชั่วโมง ยามที่สองพระเจ้าบอกให้นอน สี่ทุ่มถึงตีสองยามที่สามพระเจ้าบอกให้ตื่นเดินจงกรมนั่งสมาธิมาจนทั้งออกบิณฑบาตเลย นะ นี่เห็นไหมเพราะนั้นเวลาที่โยมจะศึกษาก็จะมีแค่อรุณขึ้นจนทั้งถึงหลังหลังฉันแค่นั้นเองช่วงนี้นิดเดียวนะประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะซึ่งเป็นเวลาในการแสวงหาอาหารฉันด้วยแล้วก็ศึกษาด้วยแค่นั้น